ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิค ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Honda Accord นะครับตัว Gen สิบ ตัว Hybrid นะครับวันนี้สิ่งที่เราได้ทำการอัปเกรดนะครับหนึ่งนะครับวันนี้เราก็ได้ทำการนะครับออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่นะครับวันนี้นะครับเพื่อนสมาชิกเจาะจงเชื่อเลือกใช้ลำโพง Hi-Res นะครับของทางค่าย Pioneer นะครับตัวนี้ bandwidth ค่อนข้างกว้างนะครับให้รายละเอียดได้สูงนะครับเป็น Hi-Res เลยนะครับนะครับซึ่งมีไซส์ขนาด หก นิ้วนะครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับเรามาดูนะครับตำแหน่งที่เราทำการติดตั้งนะครับจะอยู่ที่บนแดชบอร์ดตัวนี้นะครับ ครับของเดิมนะครับก็จะมีไซส์ขนาด หก นิ้วตัวนี้นะนะนี่คือโครงสร้างลำโพงเดิมที่มากับเจ้าตัว Honda Accord ตัวตัว Gen สิบนะนะแม่เหล็กก็เป็นแม่เหล็กเหลวนะครับก็ได้ bandwidth ระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราทำการถอดเจ้าตัวลำโพงตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่ไปนะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับซึ่งเป็นลำโพง Hi-Res ของทางค่าย Pioneer นะครับรวมทั้งเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนนะครับแม้นะครับขั้นตอนในการติดตั้งตัวแผ่น damp จะใช้ระยะระยะเวลานะครับยาวมากยิ่งขึ้นแต่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราทุ่มเทนะครับในการติดตั้งเพื่อได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด พร้อมกับเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว spacer เพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเพื่อเป็นการลดค่านะครับ Incident นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับว่าการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นและชัดเจนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
With no peace of mind, and I'm ready for the times to get better. I've got to tell you, I've been racking my brain.
Hoping to find a way out. I've had enough of this continual rain. Changes are coming, no doubt. It's been a too long time with no peace of mind, and I'm ready for the times to get better. You seem to want from me what I cannot give. I feel so lonesome at times. I have a dream that I wish I could live. It's burning holes in my mind. It's been a too long time with no peace of mind, and I'm ready for.
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังเห็นไหมครับ การถ่ายทอดเลยของชิ้นดนตรีครับได้โดดเด่นนะเสียงคนร้องชัดๆนะครับปลายแหลมนี่พิ้วเป็นประกายนะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Honda ตัว Gen สิบ นะครับตัว Hybrid คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Honda Accord ตัว Gen สิบ นะครับตัว Hybrid นะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End นะครับงบประมาณไม่สูงมากนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงโดยการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลังในรถ Honda Accord ตัว Gen สิบคันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ